ก็วันนี้จะมาบอกเล่าเรื่องราวกันก็กันเนาะ ว่า จาก ประสบการณ์น้ำท่วมปี54สู่โควิดปี 2563 ก็เกือบ10 ปี นะ ในวันที่ น้ำท่วมใหญ่ปี54ในขณะที่ทุกคน อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้เตรียมนะฮะ ผมก็เป็นคนหนึ่ง ที่เตรียมขนของขึ้นรถรอไว้เลย ฮะเสร็จแล้วข้าวสาร3 ถัง มาม่า แก๊ส เครื่องปรุงทุกอย่างหม้อหุงข้าว ถูกเตรียมใส่รถเข็นไว้อีกชุดหนึ่ง ฮะ เพราะว่าเรารู้ว่านั่นแหละคือสิ่งจำเป็น ทีนี้พอน้ำท่วมตุ้มรังสิตไม่มีแผ่นดินอยู่ ในวันนั้นน่ะผมเอารถขึ้นบนถนนปุ๊บ เอารถขึ้นบนถนนก่อนเลยเสร็จแล้วก็รีบกลับมาเข็นรถเข็น ที่มีเสบียงนะเอาออกไปไว้บนถนนก่อน ฮะ นั่นคือสิ่งที่เราคิดเราเตรียมและมันเป็นนิสัย ฮะ แล้วเชื่อไหม จากอาหารที่เราเตรียมไว้ประมาณเดือนครึ่ง หมายถึงว่า 3 4 5 คนพ่อแม่ลูกของเราเนี่ยอยู่ได้ ฮะเพราะว่าเราเตรียมไว้แล้วมีแก๊สมีอะไรต่ออะไรเตรียมเรียกว่าอยู่ได้ในระยะ1 เดือนครึ่งน้ำท่วมเนี่ย หมดไปแพงใน1 อาทิตย์ เพราะว่าอะไรคนที่อยู่รอบตัวเรานะ ไม่มีข้าวกิน ไม่มีข้าวกินเพราะว่าเขาไม่ได้เตรียมไง ด้วยความประมาทด้วยความคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงเชื่อว่ารัฐบาลเอาอยู่ ครับแต่พอเขื่อนคลองเชียงราก มันแตกตูม มันมาระดับหน้าอก <laughs> นั่นคือประสบการณ์ของผมสำหรับการเตรียมเพราะฉะนั้นโควิดนี่ก็เหมือนกัน ครับข้าวตอนนี้ข้าวมีอยู่ประมาณ7 ถังเดี๋ยวจะไปซื้ออีกสัก10 ถังครับ ยูกยากันยุง คือเรามีประสบการณ์จากน้ำท่วมแล้วไง เพราะฉะนั้นไอ้คำว่ารัฐบาลเอาอยู่เนี่ยมันไม่มีความน่าเชื่อถืออะไรเลยจากทุกวันเนี้ยมันเป็นเรียกว่ารัฐมันล้มเหลวไปแล้วไงเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อทุกคำพูดของรัฐบาล เพราะถ้าเอาอยู่แล้วเอาไม่อยู่เขาไม่เดือดร้อนไง เขา มีที่พักเขามีที่ไปเขามีกองกำลังแต่ชาวบ้านอย่างเราเนี่ยมันไม่มี มันจะต้องอยู่บ้าน ยาเตรียมให้ครบนะครับที่สำคัญไฟแช็ก เพราะถ้าคุณจะก่อไฟไม่ได้เลยถ้าคุณไม่มีไฟแช็ก10 ตัว 20 ตัวพันให้ดีซื้อใส่กระเป๋าไว้เก็บไว้ให้ดีไฟแช็กยากันยุงตอนนี้ผมซื้อมา2 โหลละ เดี๋ยวกว่าน่าจะรอดยาแก้แพ้ยาแก้ ไม่รู้สารพัดยาที่คุณจำเป็นต้องใช้น้ำตาลงบน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลปึกอะครับ เผื่อคนเป็นโรคเบาหวานเตรียมซื้อไปเลยครับน้ำตาลปึกเพราะว่ามันเก็บง่ายหน่อย มันเก็บง่ายไม่เหมือนน้ำตาลทรายที่ว่ามันเก็บยากและมดมันชอบขึ้นแต่ถ้าเป็นน้ำตาลปึกไม่เป็นไรครับเกลือเป็นไหครับหมูเค็ม หมูหยอง หาอาหารที่มันไม่ต้องปรุงครับ มาม่าอย่างต้องต้มน้ำแต่ผมมีแล้วผมซื้อเตามาประมาณ700-800 บาทเตาอลูมิเนียม ก็ว่าในบ้านเรามีฟืนมีไม้ไผ่มีหญ้าครับฉะนั้นเตาเรื่องฟืนคือเดี๋ยวไปซื้อแก๊สมาเพิ่มอีกไปซื้อหมูมาทำหมูเค็มใส่ไหไว้ ยูกยาเตรียมพร้อมหมดฮะสมุนไพรตอนนี้เรียกว่า แทบจะไม่มีไหว่างเลยนะ หมักหมดทุกอย่างหมักเตรียมรอหมดแล้ววันที่ฉุกเฉินคิดว่าหมอไม่มีพยาบาลไม่มีโรงพยาบาลเต็มเตียงล้น เราจะต้องอยู่บ้าน จะรักษาครอบครัวยังไงคิดก่อน นะคิดแค่นี้ก่อนยาอะไรที่เราจำเป็นต้องใช้ จะรักษาครอบครัวอย่างไร คิดก่อนอาหารอะไรบ้างที่ไม่ต้องใช้เตา ที่ไม่ต้องใช้ฟืนที่ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิง ครับหมูหยองซื้อได้กุนเชียงคุณต้องทอดไง หมูเค็มก็อาจจะพอได้เพราะมันเก็บได้นานครับกล้วยตาก กล้วยดิบ กล้วยตากกล้วยดิบกล้วยดิบก็ได้กล้วยดิบนี่เวลาจะกินก็เอามาละลวกน้ำมาละลายน้ำได้คือมันไม่มีตังค์ไปซื้ออย่างอื่นไงคนจนไม่มีตังค์ไปซื้ออย่างอื่นกล้วยดิบได้ครับ ผลไม้กระป๋องอาหารกระป๋องถ้าคุณมีเงินใช้ได้ ข้าวตากแห้งข้าวตากแห้งใช้ได้ผมอาจจะพูดเยอะๆอาจจะพูดเฮ้ยมันจะขนาดนั้นเชียวหรือไม่เป็นไรครับเตรียมพร้อมไว้ก่อนจากปี54ทำให้เรารอดมาได้แล้วด้วยความที่ว่าคิดเยอะกว่าคนอื่นครับคิดเยอะเตรียมเยอะมาเลยรอดนะฮะเพราะฉะนั้น เสื้อผ้า สบู่ น้ำมีทุกถังทุกองค์ทุกแกลลอนทุกขวดกรอกใส่ล้อไว้เลยครับ ถึงถ้าน้ำประปาไม่ไหลคุณจะเอาตรงไหนคิดก่อนกระดาษทิชชู่ สลับชำระล้างกระดาษเช็ดก้น ครับ น้ำยาฆ่าเชื้อโรค ด่างทับทิม เรื่องอาหารการกินเนี่ยบางทีมันหาง่ายไง แต่ยามันหายากเพราะฉะนั้นอาหารการกินมันยังพอหาได้ในป่าในเขาในสวนของเรายังมีเยอะเพราะฉะนั้นมันเดินเข้าสวนเดี๋ยวมันก็ได้แต่ยา ครับมองไปที่ยา ยาแก้แพ้คุณมีไหมยาแก้ปวดยาแก้ไข้ยาแก้ท้องเสียยาแก้ท้องผูกยาคาลามายแก้คันครับยาคาลามายยาแก้หวัดเป็นแผงๆซื้อไอ้ที่มันเป็นทิฟฟี่หรือโคไอ้ลาโคเจนอะไรพวกนั้นเป็นทั้งแผงสำเร็จรูปมาเก็บไปเลยครับไม่ต้องไปซื้อพาราไม่ต้องไปซื้อแก้อักเสบก็มีก็ซื้อไว้ครับเอามาเก็บไว้ อย่างน้อย วันที่ลูกผมป่วยต่อน้ำท่วมปี54นะครับ นอนดูลูกป่วยโดยที่ไม่รู้จะช่วยยังไงลูกชาย เป็นไข้ ก็นอนดูลูกป่วยอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ไม่รู้จะทำยังไงจนกระทั่งมีคนคนหนึ่งที่เคยกินข้าวกับเรา เขาเข้าบ้านได้เขาเอายาแก้ไข้มาให้กิน นั่นนะครับ ครับที่รังสิตเนี่ยคนที่ตายก็มัดขาลอยน้ำอยู่ใต้สะพาน คือมันทำอะไรไม่ได้ไงตรงนั้นคือประสบการณ์สำหรับคนที่ใช้ชีวิต3 เดือนกับน้ำท่วม เพราะฉะนั้นวันนี้อาวุธต้องมีเพราะว่าขโมยเยอะโจรเยอะรังสิตเหมือนกันครับตอนนั้นขโมยเยอะโจรเยอะขโมยทุกอย่างนะขโมยทุกๆอย่าง ไม่รู้จะบอกยังไงอะครับเพราะว่ามันไม่มีกินไงแต่อาศัยพวกผมอยู่ในชุมชนครับมันก็ช่วยกันเหลือกันได้เพราะว่า เหมือนกับว่า7 วันแรกเนี่ยเราให้ข้าวเขากินจนเราหมดอย่างเงี้ยครับ นี่พอเขาออกพอมีความช่วยเหลือไม่รู้มาแจกเขาก็จะเอามากองไว้ที่ศาลาให้เราเป็นคนหุงให้เป็นคนทำ ฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้บอกว่าตื่นตูมแต่บอกว่าเตรียมทุกอย่างให้พร้อม รัฐบาลมันล้มเหลวไปแล้ว เราต้องช่วยตัวเองไอ้คำว่าเอาอยู่เอาอยู่เนี่ยมันไม่มีมันไม่ใช่ แล้วถ้าเอาไม่อยู่ใครมันจะมีความรับผิดชอบ มันไม่ใช่ไงเพราะตัวเราชีวิตเรา เราต้องคิดว่าตอนนี้รัฐเอาไม่อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเอาอยู่จริง มันจะต้อง ไม่ระบาดขนาดนี้นี่มันเพิ่มและเพิ่มเป็นทวีคูณทวีคูณกระจายวงกว้างไปเป็นหย่อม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 ทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเอาไม่อยู่ครับเตรียมให้พร้อม เพราะว่าถ้า มันถึงเวลานั้นคุณไม่พร้อม คุณจะไปพึ่งใครถามแค่นี้แหละคุณไม่พร้อมคุณจะไปพึ่งใคร ครับ นี่ก็คือสั้นๆ แต่ถ้ามันไม่เกิดสิ่งที่คุณซื้อไว้มันก็ทำให้คุณกินอยู่ต่อไปได้ไงโดยที่อีกเดือน2 เดือนคุณไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมายครับ ฮะ ก็เท่านี้แหละครับพูดไปเยอะมันก็ไม่ดีแต่รัฐบาลเอาไม่อยู่แล้วครับผมเชื่อผมเถอะถ้าระบาดแบบนี้ เพราะว่าหมอมันมีกำลังจำกัดแล้วไง หมอพยาบาลเขาเต็มที่แล้วเขาเรียกว่าโอ้ถ้าบอกว่าหมอพยาบาลนี่น่าจะเกินกำลังไปแล้วนะครับตอนนี้เพราะถ้าว่ามีกำลังเหลือเฟือมันจะต้องออกมาสู้เชิงรุก แต่ตอนนี้หมอพยาบาลแค่ตั้งรับอยู่ในโรงพยาบาลเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เป็น ยังเดินเพ่นพ่านอยู่สวนอยู่กับคุณเดินสวนไปสวนมาหายใจร่วมอยู่กับคุณกินข้าวเข้าเซเว่น ที่เดียวกับคุณนั่นคือคนที่เป็นแล้วแต่ยังไม่มีอาการแล้วยังไม่ได้เข้าไปตรวจเพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมเถอะครับ เตรียมผมนี่เกลือเป็นกระสอบตอนนี้นะเกลือเป็นกระสอบข้าว ยาทุกชนิดยาถ้าอยู่ใกล้ๆผมถ้าถึงวันที่มันจำเป็นมันเดือดร้อน มาหาผมอาจจะไม่ได้ช่วยรักษาหายแต่ยามีครับมีสมุนไพรผมเตรียมไว้เยอะเลือกเลยว่าสมุนไพรเตรียมเยอะอาจจะพอช่วยเหลือกันได้ในชุมชนใกล้ๆมันเพราะว่าคุณไปหาหมอมันไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีความหวังกินหายไม่หายมันก็ไม่รู้แต่ถ้ามันหายมันก็เป็นบุญกุศลครับ 1,000 ช่วยได้10 คนก็ถือว่าเป็นบุญกุศลแล้วครับผมสวัสดีครับ